ใช่คุณเน็ตที่แม่ฉันแนะนำมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คุณท้องแล้วยังมีหน้ามาเดทอีกเหรอครับ ผมจะโทรไปตำหนิแม่คุณ
แค่นี้ก็สิ้นเรื่อง จะมีใครที่ไหนเขาชอบคนท้องวะ
เอ่อคุณคนสวยมาคนเดียวเหรอครับ
เออ แล้วคุณเห็นใครนั่งข้างฉันไหมอะคะ
ตลกซะด้วย ชอบผู้หญิงตลกอะครับ
เออแล้วคุณมานั่งตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าคะ
ผมขอจีบคุณได้ไหมครับ
ฮะ แต่ฉันท้องอยู่นะ คุณไม่เห็นเหรอ เนี่ย ฉันท้องอยู่นะ
เห็นครับแล้วพ่อในท้องคุณเจ๋งไปอยู่ไหนแล้วครับ
ไม่มีหรอกค่ะ พอดีว่าตายไปแล้ว
ยิ่งดีเลย ผมมาชอบคนท้องซะด้วยสิ
ประสาทปะวะ
เออที่รัก รอผมนานไหมครับ
อ้าวนี่ผมพูดตายแล้วไง
อ๋อ ภรรยาผมเขาล้อเล่นนะครับ
มีผัวแล้วก็ไม่บอก เสียเวลาใช่ไหม
คุณเป็นใครเนี่ย แล้วมากอดฉันทำไม
คุณต้องขอบคุณผมนะ ที่ผมช่วยไว้อะ
งั้นก็ขอบคุณนะคะ แต่ว่าฉันไม่มีอะไรตอบแทนคุณหรอกนะ
คือ ผมมีเรื่องอยากจะขอครับ คุณช่วยไปเป็นคู่ควงในงานรวมญาติผมหน่อยได้ไหมอ่ะ แม่บังคับให้ผมแต่งงานนะคุณออยอ่ะ ซึ่งผมไม่อยากแต่งเลยอะครับ
เอองั้นก็ได้ค่ะ
นั่นแฟนใหม่แฟรงค์เหรอวะแต่งแต่งด้วย
นั่นดิ แล้วออยคู่หมั้นแฟรงค์อะ
นิ้ง
ออย
อ้าว นี่พวกคุณสองคนรู้จักกันด้วยเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ ก็แย่งแฟนออยตอนมหาลัยทำไมจะจำไม่ได้อะ
ส่วนแกก็ยังเหมือนเดิมเลยนะออย เกาะแต่ผู้ชายรวยๆ
นิ้ง
ผู้ชายเขาไม่เอาเองหรือเปล่า ถึงได้มาโทษคนอื่นว่ามาแย่งของตัวเองไปอ่ะ
นี่แก ได้ข่าวว่ายังไม่ได้แต่งงานนี่ แล้วลูกในท้องเนี่ยของใครหรอ
เด็กในท้องนิ้งอ่ะ ลูกของผมเอง
ฮะ คุณเป็นคู่มั่นฉันนะ คุณไปเอากับมันได้ยังไงอ่ะ
ที่คุณยังไม่นอนกับคนอื่นได้เลย แล้วทำไมผมจะทำไม่ได้
ก็แค่คู่มั่นปะ ยังไม่ได้แต่งงานซะหน่อย ฉันไปเอากับใครก็ได้
งั้นก็แสดงว่าผมก็ทำได้เหมือนกัน
แต่ฉันยังไม่ได้มีอะไรกับคุณเลยนะ
เงียบๆไป
มันไม่เหมือนกัน นิ้งมันมั่วกับทุกคน ลูกในท้องอ่ะก็ไม่ใช่ของคุณหรอก มันจะมากไปแล้วนะ แล้วจะทำไม
หยุด ผมขอถอนมั่นกับคุณ
ไม่เอานะแฟรงค์แล้วธุรกิจแฟรงค์ที่จะยกให้ออยอ่ะ
แต่ผมไม่ได้รักคุณ ออกไปจากงานเลี้ยงของผมซะ ไป
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ